เป็นจังได อู้ ตุ่มยศ ปาดโผดโผดแถวบ้านนี้ สวัสดีค่ะ มนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อจากกะได้ผ้าพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนจ้ามื้อนี้กะมาลงน้ำใส่ตุ่มเด้อจ้ามาพอกันในวันที่สิบสอง ธันวาคมพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดจ้ามื้อนี้ก็เดินทางมากับลูกสายเด้อจ้าเพราะว่าไอ้มนต์เสน่ห์เพิ่นอยากงานขาวดำจ้าไปลุ้นไปชมน้ำกันเลยจ้าว่าสิโศกสิมานบ่ไปจ้า ใส่จมเด้อจ้ามื้อนี้เพราะว่าบ่ได้ใส่ไว้เฮิงเนาะจ้ะ หลังสุดท้ายเด้อจ้ะ ถ้าลุ้นกันตอนยามจ้ะ จ้ะก็ได้เวลายามตุ่มเด้อจ้ะไปลุ้นน้ำลูกน้ำหลานจ้ะว่าสิโศกสิมานบ่มื้อนี้ ก็ให้ ลูกชายเด้อจ้ะเป็นผู้ยาม เป็นจังได อู้ ตุ่มยศ ปาดโผดโผดแถวบ้านนี้ อืดโซ่โซ่โซ่ พุ่นนะกำหมุนเลยจ้ะ โยกขึ้นจนตุ่มอันนี้เนาะ ปืดหลังเหล็กแหกมัน จับดีๆอีพองับงับงับ ระวังเลยระวังกระติกน้ำเฮีย ปืด คัก อุ้ย ปุ่นนะหลังแหลกเด้อจ้ะ ดึงขึ้นจนตุ่มหัก ปื้ยโต โตปลา ดุนต่อหลังหนาจ้า หลังที่สองเด้อจ้ะเอ้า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  เดี๋ยวจังได้คือบ่ หันมาพี่หันมาพี่ โอ้ ถืออีหยังล่ะท่ะ
ปูทั้งแต่
โอ้ยงับงับงับ ตึกปุ้ย คักคักแต่ละหลัง อืม เอาใส่กระติก จ้าแน่เด้อจ้ะ เอาขี้ฝุ่นออกแน่อีพ่อ วาด ฝุ่นนะ อุ้ยเกือบเครื่องกระติกน้ำนะ เอาออกให้เบิด เนี่ย ปิดฝา ลุ้นกันต่อหลังหนาเด้อจ้ะ เป็นจังได้ถาวหลังนี่ เอ้ามันถือกบบ่นะ
แม่ถือกบ
อู้ยตุ่มโยด ปาด แต่ลังคักๆเด้อจ้ะ อุ้ย เห็นนะ อืมถือกบพร้อม ก็จังปีนท้อง ไม่ตายหรอบ่ โอ้ยถือกบ เครื่องกระติกน้ำนั่นเนาะจ้ะ ลุ้นกันต่อหลังหนาเด้อจ้ะ มามา เป็นจังไดน้อ โอ้ มา งับงับงับ อือ ตุ่มโยด เห็นบ่ละปอง บ่มีปองบ่ อ้าว บ่มีปองที่เอาออกทางปากที่ถะ เอาปากเอาออกปากบ่มีมีดกรีด บ่ได้เอามีดหน่อยมา เอาขึ้นก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอามีดกรีดเด้อจ้ะ เป็นตุ่มซิบจ้ะ ปาด ลุ้นต่อหลังหนาเด้อจ้ะ ตัวนี้ลงไปใส่ในโบกเด้อจ้ะ หันหน้าหันหลังหันหลังหันหลัง ได้ล่ะ นี่บ่
มันจะปลาคอกังครับ
ปลาคอกั้ง มา โอ้ยปลาคอกั้ง เอาตั้งให้เที่ยงเที่ยงแน่ กระติกน้ำ หยานเฮีย อืมปลาคอกังได้เป็นปิ่งพุ่นเด้นี่ ถือกระปูนำบ่นะ กระปูออกก่อน ออกแล้วบ่ ป๊าด โจกหมานอยู่เนาะจ้ะมื้อนี้ ลุ้นก็ต่อกันหลังหนาเด้อจ้ะ ถือบ่ อู้ปลาคอกังบ่นะ มา หลังนี้ใส่เลือกโผดบ่ มีหลังหมานบ่หมานเนาะจ้ะ ปลาคอกังปลาซิว มีโตบ่ อู้อู้ปลาหยังอันนั้น อุ้ยปลาคอกังมามา แบบนี้เทง่าย เอาลงให้เบิดเด้อ ใส่เป็นหลังแหลกเด้อจ้ะ นี่โตบ่ล่ะ อ๋อ พอดีเติม ไป ปลายังปลาซิว ปลาซิวกับปลาคอกังเด้อจ้ะ เอาไปหันละ นี่ยังอะถาว ปลากังบ่
ปลากังไงครับ
หึ ปลา ปลาคอกังไง ตัวงามคัก ปิ้งกินกับตำบักหุ่ง ระวังโดดออกเด้อ เอาออกทางปาก เป็นจังได อุ้ยปลาหยังอันนั้น ปลาด มามา เป็นตะโศกตะหมานอยู่เด้อจ้ามื้อนี้ ตอนนั้นพ่อแม่พี่น้องเพิ่นใส่ เมื่อคืนนี้เนาะ ยามใหม่ๆเพิ่นยามขึ้นมาใหม่ๆ เฮ้ย ตัวงามคัก เป็นห่ำเนาะ ใส่น้ำเลิกเนาะจ้ะ นี่บ่ อ้าวมีตัวอยู่มา เป็นปลาซิว สั้นลงเนี่ย มัดแน่นโพด เป็นจังไดน้อหลัง ปลาคอกัง มา สั่นลงไงพ่อ อุ้ย ตกน้ำ สิเต็มกระติกน้ำแล้วเด้อจ้ะ ลุ้นกันต่อลังหนาเด้อจ้ะ โอ้ ปลาซิวเด้อจ้ะ ปุ่นนะ ระวังเด้อ ระวังปลาคอกลางออก เฮ้ย มีบ่ โอ้ย คักคักมา ตุ่มโยดอีกแล้วบ่นั่น ปาดพุ่น กำมน มื้อนี้ได้อุ้ยได้อายมื้อนี้ เอาขึ้นเที่ยงเที่ยง เต็มติ๊กเลย ค่อยๆค่อยๆค่อยๆสิโดดออก เอาเหงื่อออกเนี่ย ไปไปเบิ่ง หลังนี่สิโศกสิมานบ่ อยู่เลาะทางเด้อจ้าหลังนี่ มีบ่ โอ้มาหมานอยู่ โอ้ยตัวงามคักเป็นตะมกแสบ ตากแห้ง ตัวล่างหนาเด้อจ้ะ อืมปลาขอกลางสองตัว ตุนกันต่อล่างหนาเด้อจ้ะ หลังสุดท้ายเด้อจ้ะ อ่า ปลาคอกลาง เอาเหยื่อออกก่อนนะ เอาห้ำทั้งไต งับ จกเลย เออ หลังสุดท้าย ถือกับปลาคอกลาง อ่ะ เฮียเฮีย
สาม
จ้ะได้เวลาอวยกลับบ้านเด้อจ้ะสรุปผลงานจ้ะ ความสุขความหมานมื้อนี้ก็อลังการงานสร้างจ้ะ ได้เป็นปลาคอกั้งปลาซิวจ้ะ จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อจ้ะสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ